สวัสดีครับ หลายๆคนคงเห็นโฆษณาตัวนี้กันนะครับ ว่ามันมีรับสมัครนะครับ อันนี้เป็นบริษัทวีคาโก้นะครับ ตัวรับสมัครไรเดอร์ไลน์แมนการันตี 800 สูงสุด 1,000 บาทต่อวันนะครับ รายได้ออกทุกวันทุกๆวัน ทุกๆสัปดาห์นะครับ วิ่ง 3 พื้นที่คือเยาวราชพระนครสัมพันธวงศ์ช่วงเวลานี้ถึงเวลานี้เดี๋ยวไปดู อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของวีคาโก้หรือเปล่านะครับ ก็พิกัดใกล้ๆเคียงกันคือสัมพันธวงศ์พระนครเยาวราชสาทรปทุมวันป้อมปะนะครับ รายได้ดียิ่งทำยิ่งได้นะครับ สูงสุด 1,000 บาท รับงานตามเงื่อนไขนะครับ ไม่ยกเลิกงานทำงานตาม time zone นะครับ ผ่านเงื่อนไขรับรายได้ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับ ก็ถ้าใครลองก็โทรไปแล้วกัน อันนี้เฮียมาอันนี้เฉยๆนะครับอ่ะมาคุยต่อคือหลายๆคนก็บอกอาจจะเป็นแบบ subcontract หรือเปล่า มันก็มีส่วนแหละ เพราะว่าเฮียคือเขาสร้างบริษัทมาเพื่อหากำไรเนาะมันไม่ได้แสวงหา มันไม่ได้แบบเป็นมูลนิธินะครับ ในส่วนตรงนี้เฮียว่าเขาก็เอามาเสริมที่ไรเดอร์ในพื้นที่ไม่มี พวกนี้มัน คือหลังบ้านเขาดูออกเขาจะดูพื้นที่ดูโซนออกว่าไอโซนเนี้ย มันจะมี <coughs> ช่วงเวลาในการเรียก สั่งอาหารช่วงไหน นะ แล้วเขาจะเซิร์ฟตัวของไรเดอร์เข้าไปได้ดีขนาดไหน ถ้าเขายังทำแบบนี้อยู่อ่ะบางทีการ เซิร์ฟ ไรเดอร์หรือเอาไปรับงานให้ลูกค้าเนี่ย ถ้ามันไม่มีอ่ะลูกค้าเขาก็จะหายไปถูกป่ะในทุกๆวัน เขาอาจจะไปสั่งแอปอื่น เขาก็ต้องเอามาเสริม ตัวนี้อาจจะเป็นการ อาจจะทำแล้ว เห็นกำไรมากกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่คือมันต้องทำในหลายๆรูปแบบมันก็ขึ้นอยู่กับเราแหละ ว่าเราจะเข้าไปสมัครมันหรือเปล่า ถ้าเราตกงาน ก็สมัครไว้ก่อน ก็ถือว่าเป็นให้มันมีกระแสเงินสดเข้าในตัวเราก่อน ถูกป่ะ ทุกอย่างมันมีได้มีเสียนะครับ มันไม่มีทางที่จะได้ไปตลอดเวลาแน่นอน ในอดีต ถ้าคนสมัครรุ่นแรกเขาก็คงได้รายได้ดีไปแล้ว ถ้าเขารู้จักเก็บรู้จักลงทุนรู้จักเอาไปใช้ต่อนะมันก็สามารถที่ได้ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละเฮียก็จะมาพูดให้ฟังก็คือก็ลองสมัครดู ถ้าเราตกงานอยู่แต่มันสามารถสร้างกระแสเงินสดให้เราได้เนี่ย มันก็ไม่ได้เสียหายนะครับ ลองเข้าไปโทรไปสอบถามทุกอย่าง ต้องถามด้วยตัวเอง แล้วก็ลองสมัครดูอย่างน้อยถ้ามันตามเงื่อนไขแล้วมันจ่ายจริงเนี่ย 1,000 บาทถือว่ามันก็โอเคนะ ก็โอเคแล้วขึ้นอยู่ว่าเอาไปลองขับสักเดือน2เดือน3เดือนค่อยว่ากันไป นะถ้ามันโอเคก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็หาหนทางอีกทำไปนะครับ สวัสดีครับ